สวัสดีครับพบกับอีสานตายสกราวเช่นเคยตามาดูปลานะครับให้อาหารปลาช่วงเย็นบ่อเดิมนะครับลูกชานทมเฮายหนร่บ បានខ្លឹមខ្លឹមបាទខ្លឹមបាទវាញ៉ែងវាតាន់វាស្រាយវាចាប់ទឹកវាមិនអាពងកណ្ដាលកណ្ដាលទៅមួយនេះមកអថັບធិមនេះយូរមកលេងក្រួយបាត់អស់មកដេញហើយស្តីស៊ីពូ

ก็อันเฮ้ยอพพี่อันเ้ากลอลบียคืกนบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีไปด้วยพืชผักต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็มีคนขโมยตกปลาทางโน้นครับ ពុនមកអេបទុកផ្លាមកឌីងយ៉ាងណាទេអ៊ីសរ៉ាសាសខ្លួនឯងនោះគឺអោយប៉ុនយើ

พียุบพงกี้สภาพผู้ย้ายไม่เก็มันเต้นโอ้ยกี่โอ้ยอยู่ในช่วงวัยทุกขวัยอะไรเนาะเต้นเต้เกรับพามาดูบอกกบ เาทมยักกระเตกวซีขึ้ด